จัดครับขาหมูเผาฮะ นะฮะ ซึ่งโลละร้อยห้าบาทนะฮะขาหมูเผายัง นะมาดูตัวนี้ดีกว่า ตีเป็นสองร้อยก็แล้วกัน ของ ดับเบิลยู อาร์ เอฟ หมูบดฮะโอเคอันนี้ถูกหน่อยฮะเป็นหมูแบบ สามชั้นหรือเปล่าเขาเรียกว่าหมูอะไรอ่ะ หมูหน้าแดงหมูหน้าแดงหมูหน้าแดง ก็ ตอนนี้มันก็จะประมาณสองร้อยแต่ก็ยังชั่วนะ ร้อยแปดสิบห้าบาทครับชัดนะร้อยแปดสิบห้าบาท หางหมูเท่าไหร่ร้อยสี่สิบห้าแต่เป็นแบบหมูสไลด์ล่ะสไลด์ให้ด้วยเป็นไงฮะเป็นสันคอสไลด์นะโหลละเป็นไงฮะแพงเหมือนเดิมฮะสองร้อย แปดสิบครับแล้วก็มาดูแบบกินพ็อกครับ หมูสไลด์นะสี่ร้อย อ่าสี่ร้อยกว่ามันเป็นแบบสามชั้นนะ เนี่ยตามนี้ซึ่งเป็นแบบสันคอสไลด์นะฮะจะเป็น สี่ร้อยยี่สิบบาทนะ สรุปคือพอๆกันแหละสี่ร้อยสิบห้ากับสี่ร้อยยี่สิบมาดูตัวอย่างถูกขึ้นมาหน่อยใช่ไหมของ บี ที จี สไลด์ราคาพิเศษนะแบบเบทาโกเนี่ยแหละจากสามร้อยเลยนะ ซึ่งโอ้โหยังถือว่าแพงซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ถึงขั้นนี้อ่ะมันประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ตอนนี้เท่าไหร่ฮะสองร้อยแปดสิบ โอ้ยดูดูดู เป็นไงน่ากินไหมใช่แต่ราคาเป็นอย่างนี้จริงๆมาดูตัวนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็ราคาถูกขึ้นมาหน่อยก็เป็นราคาหมูพิเศษ จากสองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะลดลงมายี่สิบบาทนะเป็นสองร้อยห้าสิบห้าเป็นไงฮะเนื้ออย่างนี้ครับ นะเนื้ออย่างนี้ครับ ทำสเต็กทำอะไรได้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ใช่ เขาบอกว่าเนื้อหมูราคาพิเศษไงไม่รู้ว่าสันไหนสันไม่รู้อ่ะ กระดูกซุปแล้วครับกระดูกซุป เก้าสิบบาทกระดูกซุปกระดูกซุปกิโลละเก้าสิบ อ่ะมาดูอย่างถูกที่สุดกว่านี้ดีกว่าต้องเป็นของ ดับเบิลยู อาร์ เอฟ ก็ไม่รู้ค่ายไหน ดับเบิลยู อาร์ เอฟ เป็นสันคอสันนอกหมูฮะ นะสันนอกหมูสันนอกหมูสองร้อยสิบห้าบาทพอรับได้พอรับได้ เป็นสันนอกฮะ มันจะไม่ออกแดงเท่าไหร่ นะ เป็นสันนอกดูอ้วนๆใหญ่ๆตูมๆหน่อยมาดูซี่โครงสองร้อย สองร้อยบาทนะ ซี่โครงโอเคปกติซี่โครงจะประมาณราคานี้ใช่ไหม ไม่รู้จะไม่ได้เปรียบเทียบกับคลิปเก่าเอาเองนะคลิปคลิปเก่าแต่ว่าหมูสามชั้นถ้าหมูสามชั้นจะเป็นสองร้อยแปดสิบเลยอ่ะ แบบหมูสามชั้นก็จะมีหนังใช่ไหม มีมันด้วยและเนื้อเห็นไหม แล้วก็ถ้าเป็นสันคอหมูแหละฮะสันคอหมูสองร้อยเจ็ดสิบครับอือหือถือว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นไงสันสันมันน่ากินไหมครับ โอ้โหน่ากินเลยซึ่งราคาช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงแล้วน่าจะเดือนน่าจะเดือนผ่านมาแล้วเป็นราคาที่ หมูแพงครับขอบคุณครับ แพงกว่าเมื่อก่อนเยอะ
คอมแชนแนล